สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมวิทราและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ แน่นอนนะครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้ครับ เรามีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆนะฮะจากทาง Major Cineplex กับการอัปเดตภาพยนตร์เข้าใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ฉายอยู่นะฮะ โอ้ น่าสนใจมาก เรื่องนี้เลยครับ รักได้แรงอกนะฮะหนังไทยจากค่าย
โอ้โห
เอ็ม สามสิบเก้า
อ่า
นี่พูดถึงค่ายนี้นะครับ หนังเรื่องนี้กำกับโดยชายแฮกวโรดมครับ เป็นเรื่องราวความรักที่คะเคล้าไปกับเสียงฮา
โอ้
แบบไร้ขีดจำกัดนะครับ ตามประษาคนใต้ครับ ด้วยความพิเศษ สี่ อย่างที่คุณจะได้พบกับในหนังไทยเรื่องนี้นะครับ
โอ้
นั่นคือ หนึ่ง ครับ ได้ดูรำมโนราครับ
โอ้โห
นี่นะศิลปะของภาคใต้นะครับ สอง คือเพลงประกอบเนี่ยเพราะมากๆ
ไอ้ยะ
สาม มีตัวละครแก๊งสี่สาวตัวตึง
อือหือ
ที่ออกมาเมื่อไหร่ก็ต้องหาเมื่อนั้น และข้อ สี่ ครับ location เนี่ยสวยมาก นี่คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่ สอง ครับ A Man Called Otto นะครับ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปเมื่อมนุษย์ลุงบูดบึ้งขี้โมโหชื่อว่าออตโต้เริ่มที่จะเปิดรับโลกใบนี้นะฮะ
โอ้โห
คือเรื่องนี้แค่เห็นใบปิดเห็นหน้าทอมแฮงค์ก็น่าดูละ
รู้ละ ถูก
นะครับ ไปติดตามนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในภาพยนตร์นะครับ
ถูก
โดยทั้งสองเรื่องตอนนี้เข้าฉายอยู่เลยครับ
แล้วก็หนังเรื่อง A Man Called Otto เนี่ยต้องดูกันนะครับ หนังเรื่องนี้รู้ไหมว่าที่อินโดนะ
ครับ อ่า
ทำเงินหลายล้านเหรียญ ยู เอส เลยนะ
ว้าว
แล้วมันเป็นหนังที่เกิดปรากฏการณ์แปลกมาก
อืม
สาวๆในอินโดเนี่ยพอเข้าไปดู
ครับ
A Man Called Otto เสร็จมันมีฉากร้องไห้ไง
อา
เขาก็ถ่าย TikTok เดี๋ยวนั้นเลย
เหรอ
แล้วก็บอกเนี่ยเห็นไหมฉันกำลังร้องไห้กับหนังเรื่อง A Man Called Otto แล้วก็ยิง TikTok ออกไปทั่วอินโดกลายเป็นไวรัลเป็นหนังที่น่าสนใจมาก
แล้วกลายเป็นไวรัลเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ เอาล่ะนะ เดี๋ยวต้องดูกันครับ
ของพี่ก็ไม่แพ้กันเจ้าของหมา
ครับ ฮะ
ที่ไล่ล่าเพราะหมาโดนฆ่า
John Wick
ถูกต้องแล้วกลับมากับ Chapter โฟร์
ครับ
John Wick Chapter โฟร์ กลับมาแล้วนะครับเที่ยวนี้ภาค
ครับ
สี่ นั้นมีอัตลักษณ์ที่สำคัญมากก็คือความยาวยาวมาก แต่เขาบอกว่าตลอด
ครับ
สอง ชั่วโมง สี่สิบเก้า นาทีของหนังเรื่องนี้จะมีแต่ความเข้มข้นและความมัน แล้วถ่ายทำถึง สี่ เมืองใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก ปารีส เบอร์ลิน และโอซาก้า และครั้งนี้หนังเรื่องนี้เนี่ยเข้าฉายวันพุธที่ ยี่สิบสอง ด้วยนะครับ
อืม
มีทั้ง IMAX นะครับ IMAX เนี่ยเป็นความคมชัดระดับ สี่ เค เมื่อชมในระบบ IMAX with Laser
อันนี้ครับ ตัวนี้อยู่ตรงหน้าเราเลยครับ บริเวณนี้น่าสนใจมากครับ กับ Shazam Bucket ครับ ประกอบไปด้วยป๊อปคอร์นขนาด หนึ่งร้อยห้า
โอ้
ออนซ์หนึ่งถังนี่ แล้วก็มีรูป
เป็นถังจากเมืองนอกด้วยนะ
ห้าพี่น้องชาแซมนะครับนี่ฮะแล้วก็มีน้ำอัดลมครับขนาด
โอ้ ถูกต้อง
สี่สิบสี่ ออนซ์อีกหนึ่งแก้ว
เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่สนใจสามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex ทุกสาขานะครับ และทุกช่องทางการจำหน่ายของทาง Major Cineplex ครับ
ครับ มาถึงช่วงแรกของรายการของเรานะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะพาไปชมไฮไลท์ของงานออสการ์กันนะฮะติดตามมาเลยครับในช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
กลับมาอีกครั้งสำหรับงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบห้า โดยปีนี้ได้ฉีกตำนานปู red carpet ให้เหล่าดาราศิลปินเดินที่มียาวนานกว่า หกสิบสอง ปี มาเป็นสีแชมเปญแทน ส่วนการเปิดงานพิธีกรครั้งที่ สาม อย่างจิมมี่ คิมเมลก็อดไม่ได้ที่จะอิงถึงเหตุการณ์ซัดหน้ากลางเวทีของปีที่แล้วใน monologue โดยจิมมี่ได้กล่าวว่าอยากให้ผู้ชมในงานรู้สึกปลอดภัย โดยเฉพาะผมที่เป็นพิธีกร เราได้วางนโยบายแล้ว หากใครก่อเหตุความรุนแรงในงาน คุณจะได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม และได้รับอนุญาตขึ้นไปให้คำกล่าวยาว สิบเก้า นาที ห้าล้าน
Sit there and do <laughs> absolutely nothing.
มาดูด้านรางวัลกันบ้าง เรียกได้ว่าฟาดไปจุกๆสำหรับภาพยนตร์สื่อเจทะลุ Multiverse Everything Everywhere All at Once ผลงานดาวเด่นที่คว้ารางวัลไป เจ็ด สาขาจากที่เข้าชิงสูงสุด สิบเอ็ด สาขา เริ่มด้วย เควีควานคว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม เจมี่ ลี เคอร์ติสที่คว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม มิเชลโยซึ่งกลายเป็นนักแสดงเอเชียคนแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยมสำหรับ Daniel Kwan และ Daniel Scheinert บทประพันธ์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม ตัดต่อยอดเยี่ยม และรางวัลใหญ่สุดของงาน Best Picture หรือภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนั่นเองค่ะ มาดูอีกหนึ่งรางวัลใหญ่สำหรับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ปีนี้ตกเป็นของ Brendan Fraser จากผลงานบีบคั้นจิตใจเรื่อง The Whale ซึ่งตอนงานเริ่มก็ได้คว้ารางวัลแรกอย่างแต่งหน้ายอดเยี่ยมไปแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานโดดเด่นจากค่าย เอ ยี่สิบสี่ นอกจาก Everything Everywhere All at Once ค่ะ ภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมปีนี้ตกเป็นของประเทศเยอรมันกับผลงาน All Quiet on the Western Front ส่วนแอนิเมชันยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของ Pinocchio ของผู้กำกับดีกรีรางวัลออสการ์อย่าง Guillermo del Toro ค่ะ และอย่างที่คาดเอาไว้ไม่มีผิด เพลงสุดมันชวนลุกขึ้นเต้นอย่าง Naatu Naatu ของภาพยนตร์ อาร์ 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 สัญชาติอินเดียก็คว้ารางวัลเพลงประกอบดั้งเดิมยอดเยี่ยมไปได้อย่างงามๆค่ะ ขอแสดงความยินดีให้กับผู้ชนะทุกท่านด้วยค่ะ เฟดออกจากวงการไปพักใหญ่สำหรับวิล สมิธหลังจากที่บุกขึ้นเวทีซัดหน้าพิธีกรคริส ร็อกสร้างความอับอายที่สุดในประวัติศาสตร์ออสการ์เมื่อปีที่แล้ว แต่ดูท่าทางเฮียจะกลับมาล้อเลียนตัวเองถึงเหตุการณ์นั้นผ่านคลิป TikTok ที่ถ่าย duet คู่กับ at Miss Money Working ซึ่งวิลนั้นได้โต้ตอบคลิปที่แนะนำให้หยิบวัตถุที่ไม่มีชีวิต และถามว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ซึ่งวิลนั้นก็นำรูปปั้นออสการ์ทองคำของเขามาเล่นด้วย แน่นอนก็เกิดกระแสทัวร์ลงตามลำดับ แต่ก็มีแฟน ๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจและสนับสนุนค่ะ นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชื่อเสียงของวิลนั้น drop ลงมาทันที หลังจากเหตุการณ์ตบพิธีกรคริส เพื่อตอบโต้คอมเมนต์ จี ไอ. Jane ที่ล้อเลียน Jada Pinkett Smith ซึ่งเป็นภรรยา หลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบ ทางออสการ์ก็ตัดสินใจให้วิลนั้นลาออกจากการเป็นคณะกรรมการและถูกแบนจากการเข้าร่วมงานถึง สิบ ปี นอกจากนี้สตูดิโอหนังก็ได้ตอบโต้ด้วยการชะลอการฉายภาพยนตร์ที่วิลสมิธเล่น อย่าง Fast and Loose แต่ดูเหมือนว่าเวลาก็เยียวยาได้ทุกอย่างจริง เพราะหลังจากที่วิลออกมากล่าวคำขอโทษแล้วถึง สอง ครั้ง เขาก็มีงานแสดงเพิ่มขึ้นมาอีก สอง เรื่อง นั่นก็คือ I Am Legend ภาค สอง และ Bad Boys ภาค สี่ ค่ะ
เราต้องยอมรับเลยว่างานออสการ์เนี่ยที่มีการวิเคราะห์กันออกมา ก็ถือว่าเป็นงานที่ได้รับความนิยมจากประชากรทั้งโลกนะ
อืม
ไม่มีใครไม่รู้จักพอเขายกออสการ์หรือว่าใช้คำว่า and the Oscar goes to อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่จริงๆแคนเพราะฉะนั้นติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้นะครับ
ครับ
กับข่าวสารที่น่าสนใจในช่วง Celluloid Beat ของรายการเซลลอยกับเราสองคนทุกสุดสัปดาห์ครับ
Do not underestimate the champion of this realm.
Why is it so dark?
วันนี้
Power of the gods was stolen.
This is revenge.
Everybody looks to me as a leader, but I feel like a fraud. I know the whole.
ชาแซมจุดเดือดเทพเจ้า วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น และในระบบ IMAX Sigma Cine Stadium โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี Screen X